เปื้อนโจมักกินลาบ เปื้อนโจมักกินลู กินลูแล้วปากแดง เมียนโดนแจกมา เปื้อนโจมักกินเหล้า กินเหล้า แล้วเมา
สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมชื่อ Erich นะครับ อันนี้เป็นรายการใหม่ที่ผมทำเองนะครับ รายการเรื่องนี้ครับ ชื่อฝรั่งบ้านนอก อ้าวเรียกว่าฝรั่งบ้านนอกใช่ไหมครับ งงใช่ไหมครับ ไม่เข้าใจ ก็ ส่วนใหญ่คนจะคิดว่าคนหน้าตาดีขนาดนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องเป็นผู้ชายไทย มีเรื่องจะบอก กูเป็นฝรั่งจริงๆ กูเป็นฝรั่งเต็มร้อยนะครับ แล้วก็เกิดเมืองนอกอีกต่างหาก ก็เลยเรียกชื่อ ฝรั่งบ้านนอก เข้าใจยัง แล้วก็ขอหนึ่งนะครับ ต้องขอโทษไว้ก่อน เป็นฝรั่งก็เลยพูดไม่ชัด แล้วก็จะมีบางคำที่ออกไม่รู้เรื่องหน่อยนะครับ แต่ผมจะพยายามมากนะครับ คือว่า ในรายการนี้นะครับ ผมจะพูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของผมนะครับ เพราะว่าผมใช้ชีวิตที่เมืองไทยนานนะครับ แล้วผมจะให้คนไทยฟังแล้วก็ดูแล้วก็ชม สิ่งที่แปลกๆหน่อยสำหรับฝรั่งนะครับ ที่เจอที่เมืองไทยน่าประมาณนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่รักเมืองไทยมากนะครับ เป็นฝรั่งคนหนึ่งที่รักเมืองไทยนะรักทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเทศไทยนะ จริงๆนะครับ ยกเว้นรถติดอ่ะ แล้วมันร้อนอ่ะ แต่นะก็รักนะรักจริงๆอ่ะโอเคนะครับ คือ ในเรื่องแรกนะที่จะพูดถึงใน episode นี้นะครับ อันนี้ episode 1นะครับ episode 1อย่าลืมนะ หลัง episode 1นะต่อมันจะมี episode 2 episode 2นะครับ และ ใน episode 1นี้นะครับ เราจะพูดถึงคำนี้นะครับคำฝรั่ง นะ เพราะว่า title นะครับ title ของ รายการนี้คือฝรั่งบ้านนอก แล้วบางคนก็จะถามว่าอ้าวคำนี้มันไม่ได้ดูถูกฝรั่งเหรอครับ แล้วก็มีเพื่อนคนไทยที่ถามว่า Erich อะรู้สึกยังไงอะเวลาที่คนไทยเรียกว่าฝรั่ง Erich รู้สึกไงอะ ของผมนะ ชินละไม่มีปัญหาเพื่อนก็เรียกว่าไอ้ฝรั่งอยู่แล้วอ่ะก็เลยไม่มีปัญหา แต่ผมก็เข้าใจนะว่าคนต่างชาติบางคนน่ะที่ไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทย หรือไม่เข้าใจภาษาไทยอะไรเท่าไหร่ก็จะงงแล้วก็รู้สึกหน่อยใจนิดนึงนะครับ เวลาที่เขาได้ยินคำฝรั่งนะครับ และผมไม่มีปัญหา ก็ไม่จริงๆนะ ผมมีปัญหา ผมไม่ชอบคำฝรั่งเหมือนกันเลยนะ แบบ คิดได้ยังไงอ่ะ คือ คนไทยเอาผลไม้ที่หาง่ายที่สุด มันน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษอ่ะฝรั่งก็หาง่ายอ่ะรสชาติก็จืดอีกต่างหาก หน้าตามันไม่ค่อยสวยอ่ะ จริงๆนะผมไม่ชอบ ต่อไปนะ ผมอยากเป็นมังคุดเป็นมังคุดดีกว่านะ มังคุด ก็หาไม่ง่ายมันเป็นของที่แบบราคาสูงอ่ะแล้วก็รสชาติหวาน เป็นมังคุดดีกว่า ล้อเล่น เรียกกูเป็นฝรั่งก็ได้ไม่ปัญหา ไม่แต่จริงๆนะผมก็ เป็นฝรั่งภายนอกนะครับสีก็สีขาวผิว ชมพูอ่ะจริงๆนะชมพูอ่ะแต่เวลาที่โดนแดดอ่ะมันจะสีแดงขึ้นมา มันแสบเหมือนกันนะ คือภายนอกก็ฝรั่งแต่ภายในนะครับที่บอกอ่ะเป็นคนที่รักเมืองไทยหัวใจของผมนะครับแล้วก็อวัยวะต่างๆนะครับก็มีความเป็นไทยสูง ยกเว้นอวัยวะเพศนะครับ แต่ว่านั่นแหละมีความเป็นไทยสูงนะครับก็เลยนั่นแหละอยากเล่าให้ฟังว่าผมมีความคิดเห็นยังไงนะครับในเรื่องบางเรื่องนะครับ แล้ว เรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับ episode นี้นะครับคือว่า อยากจะให้คนจำไว้นะครับ เป็นวันแม่นะครับวันแม่ของวันแม่นะครับในวันแม่เราก็ต้องดูแลแม่ของตัวเองนะครับเราก็ต้องทำอะไรน่ารักน่ารักให้แม่นะครับ อย่าลืมนะแม่ก็มีความอดทนสูงนะเวลาที่คลอดลูกนะโอ้ยยังผมตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ดูแม่ก็ต้องเจ็บขนาดไหนอ่ะก็เลยอย่าลืมนะต้องทำอะไรน่ารักน่ารักให้แม่นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายครับ เป็นหวังของแม่ของประเทศเรานะครับวันของแม่ของประเทศไทยครับ อย่าลืมนะครับเป็นวันที่สำคัญนะครับนะยังไงนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมเชื่อขอตัวก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เท้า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  เท้าคงได้กินแต่เหล้า เหล้า เมาฮักละอ่อน กลางคืนบ่หลับบ่นอน
ฝรั่งบ้านนอก <laughs>